อิสานบ้านดงบังครับ อาทิตย์ก่อน ได้ มาฉีด จำพวก พ่น ฮอร์โมนหรือว่าพวกธาตุอาหารเสริม ให้ต้นมะเงาะ เพราะว่า ใบเขา ขอบใบไม้ เหลือง ใบเหลืองสละล่ะ เลยได้มาฉีด อาหารเสริมธาตุอาหารเสริม ขี้เลดนั่นไป ฉีดขี้เลดเข้าไป บางว่าบางเงาะมัน ให้ปุ๋ยให้ ฝุ่นขี้งัวตามปกติรดน้ำตามปกติแต่ว่านี่ยอดจะบ่ค่อยเดิน ใบก็บ่เขียว งาม วันนี้เมื่ออาทิตย์ก่อนนี่ได้ไป พ่นขี้เลดให้เขา ขี้เลดก็คือธาตุอาหารเสริมสำหรับพืช มันต่อไปธาตุอาหารรวม สำหรับพืชมันเถอะ ฉีดไปทีนี้ยอดแตกออกมา เห็นก็เห็นผลในทันตา บ่แม่นเห็นผลทันตาก็คือเห็นผลภายใน1อาทิตย์ ที่ยอดเขาเริ่มแตกแล้วยอดเดิน ใบเขียว ดีวันเถอะ เนี่ยพอรดน้ำ ใส่ฝุ่นขี้งัวไปฝุ่นขี้งัวก็บ่ได้ใส่หลาย เพียงแต่ว่าประมาณ2ถ้วยหรือประมาณ ครึ่งกิโล ต่อต้นหนึ่งเนี่ยยอดเขาก็ เริ่มแตกออกมาเดินออกมาเห็นแล้วเนี่ย ทุกกิ่งไปนั่นไป ยอดจะผลิออกมา เมื่อเนี่ยเมื่อเฮาใส่ฝุ่นขี้งัวแล้วก็ให้ปุ๋ย เมื่อก่อนก็ให้ปุ๋ยสูตรเสมอ สูตรเสมอแล้วก็ให้ฝุ่นขี้งัว ปีหนึ่งก็ประมาณ2เทื่อให้ ไปแต่ว่ายอดก็บ่เดิน บ่เขียวบ่งามมันไปบ่เป็นตาได้กินหน่วยจังซี่นะ ก็เลย ได้ให้ธาตุอาหารเสริมเข้าไป แตกยอดนอนออกมาทันตาเห็นเลย ประมาณ8มื้อนี่แหละ ฉีดธาตุอาหารลงไป ยอดเขาแตกออกมาเห็นเขียว นี่ก็เลยเข้าหน้าแล้งตอนนี้ก็ วันที่15ธันวาคม ก็เลยว่า อาจจะหาอย่างมาคุ้ม โค่นต้นเขาดีให้ความชุ่มชื้นเขาให้ได้รับความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาอันไป ยอดเขาจังสิเดินไปเรื่อยจังซี่นะแตกยอดไปเรื่อยๆเลยมาเบิ่งในป่ากล้วยนี่แหละใบกล้วยแห้งซึ่งได้สางออกตัดออก หลายอยู่พอสมควร หมู่นี่ แล้วก็ต้นกล้วยต้นเก่าที่ตัดลงตัดเครือเข้าไปแล้วก็ได้ตัดลง หรือว่าต้น กอใดที่ว่ามันหลายต้น ได้ตัดออก ก็เลยว่าจะเอาใบกล้วยแล้วก็ต้นกล้วยพวกนี้ล่ะ มาเป็นวัสดุ คลุม โคนต้นให้เขาต่อไป ค่อยๆเฮ็ดไปในโซนนี้ก็อยู่ประมาณ30ต้น หรือจะบ่ถึง ตายไปนำแน่ ตายไปก็รู้สึกว่าจะตายไปอยู่ประมาณ4ต้น ในจำนวน30ต้น ตายไป4ต้น รู้สึกว่า พอได้ให้ขี้เลดเขาก็ไปแล้วฉีดพ่นขี้เลดเข้าไป นี่ก็เพิ่งได้ฉีดทีเดียว ขนาดจะอีกจักประมาณ1อาทิตย์ก็สิมาฉีดซ้ำฉีดอีกเทื่อนึง15มื้อฉีดเทื่อนึงจังซี่นะ ให้ธาตุอาหารเสริมขี้เลดเข้าไป แล้วก็จะหาวัสดุมาคลุม เทื่อนึง เดี๋ยวต้น กับกล้วย ใบกล้วย ต้นกล้วยสับ ก็บ่ได้สับให้ละเอียดปานใดดอก ครับสับอยู่ในลักษณะพอปานนี้ ใหญ่แน่ก็บ่เป็นหยังเพื่อว่าความชุ่ม เขาเก็บน้ำเก็บความชุ่มชื้นไว้ในต้นกล้วยนี่ก็ พอสิให้ อาศัยความชุ่มชื้นจากต้นกล้วยเก็บน้ำไว้แล้วก็ ให้ ต้นมะเงาะบ่ได้ โค่นต้นบ่ได้แห้งมันไป มาหดน้ำรดน้ำไปเปียกๆ อย่างน้อยก็สิ เอาฝุ่นขี้งัวมาโรยเสริมแล้วก็สิ ทำการ เอาดินกบบางๆโรยดินบางๆไว้ แล้วก็จะต้องทำไปในลักษณะนี้ทุกๆต้นไปมันต่อไป เพราะว่ามันย่างเขาจะเข้าไปหน้าแล้งหน้าร้อนแล้ว ฝนก็สิบ่ตกจังซี้นะ กะว่าคันคลุมหนาๆคลุมหนาๆไว้หนาๆจักหน่อยแล้วก็ หดน้ำให้โชกๆหดน้ำให้เปียกๆแล้วก็ น่าจะคลุมได้สักประมาณ3มื้อค่อยได้หดเทื่อนึงจังซี้นะ แต่ว่าถ้าว่าบ่คลุมหน้าดินไว้ บ่คลุมหน้าดินบ่หาวัสดุมาคลุมไว้ บ่ได้เอาดินกบไว้ โคนต้นก็สิแห้งวันต่อไปก็สิพาให้ยอดเขาบ่เดินจังซี่นะ เพราะว่าเงาะนี่ก็ มันสังเกตเบิ่งถ้าว่าเขาบ่มีความชุ่มชื้นบ่เพียงพอ ยอดเขาก็สิหยุดเดินทันทีจังซี่นะ ยอดเขาสิหยุดทันทีเลย ยอดสิบ่เดิน เพราะนั้นต้องให้มีความชุ่มชื้นอยู่โคนต้นของเขาตลอด มันเถอะ เป็นพืชที่ต้องการน้ำมากพอสมควรถ้าว่า รดน้ำให้น้ำ บ่เพียงพอความชุ่มชื้นบ่เพียงพอนี่ยอดบ่เดินทันทีละ แล้วก็ บางท่านอาจสิสงสัยว่าขี้เลดนี่มาจากไส ที่เอามาฉีดพ่นเนี่ย ขี้เลด ในคลิปก่อนก็เคยได้ทำแคลเซียมโบรอน ให้ เบิ่งไปแล้ว เป็นแคลเซียมโบรอน สูตร พื้นฐานมันไป บำรุงต้น บำรุงใบวันเถาะ คือแคลเซียมตัวนี้ล่ะจะได้ทำไว้ ที่ทำไว้ วันก่อนนี่พี่น้องก็ย้อนกลับไปเบิ่งได้ แล้วขี้เลดมาจากไส ขี้เลดก็คือแคลเซียมโบรอนในแคลเซียมโบรอนนี่ที่ผสมเข้าไปนั้นมันจะมี แคลเซียม แมกนีเซียม มีโบรอนต่อไปเราก็มีขี้เลดร่วมคือหมายก็ว่าธาตุอาหารเสริมร่วมอยู่ในหันอยู่ในนี่มันนะเว้ อยู่ในแคลเซียมโบรอนตัวนี้ เดี๋ยวสิเข้าใจว่าสั่งขี้เลดซื้อขี้เลดมาฉีดบ่แม่น คือกับแคลเซียมโบรอนตัวนี้ล่ะ เป็น สูตรพื้นฐานบำรุงต้นบำรุงดอกบำรุงใบมันต่อไปบำรุงลำต้น เป็นสูตรพื้นฐาน เพราะว่าแคลเซียมโบรอนนี่ก็มีหลายสูตร ช่วงที่ จะเป็นดอกก็อีก ตัวนึง ช่วงเอาหมากเอาผล ก็อีกตัวนึง บ่แม่นว่าใส่ แบบนี้แบบเดียว อันนี้คือเป็นสูตรพื้นฐานเฉพาะบำรุง ลำต้น บำรุงใบมันไป พื้นฐานตัวนี้ มันนี่ก็สิ ก็ได้เอามาฉีดพ่นประมาณ1อาทิตย์ก็ประมาณอัตราการใช้ก็ อยู่ประมาณ2 ถึง 3ช้อนแกง ต่อน้ำ20 ลิตร ฉีดพ่นนี่ ใต้ใบ แนะนำให้ฉีดตอนเช้าๆ ตอนเช้าๆพืชมีน้ำ มี ความชุ่มชื้นอยู่นะไปแต่ปากใบเขาก็จะเปิดตอนเช้าๆแต่ว่าขั้นตอนสายๆมาแสงแดดมีแสงแดดแล้วก็ ปากใบเขาจะปิดสินะ เพราะว่ามันพวกขี้เหล็กพวกนี้มันเป็น อาหารทั้งใบ ให้ทั้งใบวันต่อไป กำลังแตกยอดออกมาทุกกิ่งเลยเนี่ย ก็เห็นผล นึงแต่ว่าก็บ่แม่นว่า อัน ฉีดตัวนี้ไปแล้วมันเขียวงามแล้วบ่ใส่ปุ๋ยอันอื่น บ่ใส่ปุ๋ยอันอื่นสิก็คือหมายความว่ามันบ่ได้ เพราะว่า มัน แคลเซียมโบรอนตัวนี้คือมันบ่แม่นธาตุอาหารหลัก มันเอาไป คืออย่างคนนี่ล่ะ กินข้าวกับลาบแล้วกินข้าวกับลาบงัวแล้ว กินลาบงัวแล้วบ่กินข้าวได้บ่จังซี่นะกินข้าวแล้วบ่เอา บ่กินกับได้บ่จังซี่นะ คือ มันก็เป็นธาตุอาหารหลักของพืชธาตุอาหารหลักของพืชก็คือ NPK ธาตุอาหารหลักของเขาอันนี้มันเป็นเพียงธาตุอาหารเสริมสิ่งที่เขาขาดไปวันนั้นเบ เขาก็สิแสดงอาการออกมาทางใบให้เขาเห็น คืออย่างต้นนี้เมื่อเขาได้รับธาตุอาหารเข้าไปแล้วเนี่ย ใบเขาก็สีเขียวงามจังสิเห็นยอดเขาก็สิเดินจังซี่นะ แล้วก็ใบเขาสิบ่มีใบใหม่ บ่มีใบใหม่ ใบใหม่ขอบใบใหม่ก็บ่มี เพราะว่าสิร้อนสิหนาว คือ ในแคลเซียมโบรอนตัวที่เอาตัวนี้ มันสิมี ธาตุสังกะสีอยู่นำ ธาตุอาหารสังกะสี ผสมอยู่นำ เมื่อฉีดพ่นเข้าไปแล้วธาตุสังกะสีตัวนี้คือจะทำให้พืชต้านทานความหนาว ต้านทานความร้อนนั่นนะเป้ ใบบ่ไหม้ ถึงสิร้อนสิหนาวส่ำใด ก็สิใบก็สิเขียวอยู่ตลอดเวลาสินะ ถ้าพืชใบเขียวดี ใบเขียวดี บ่มีโรครบกวนก็คือหมายความว่าเขาสังเคราะห์แสงได้ดี ลำต้นเขาก็เจริญเติบโตดีสินะ ก็หมายว่า ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ไปแล้วครับ